โอ้โห นี่แลกของขวัญแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็อะไรลูกไหนยังไม่ทันได้ลุ้นเลย แวกไปแล้ว
อะไร
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อุ้ย แล้วไม่รอให้พี่มีมาดูด้วยเหรอ
ไม่จะไม่ไหวแล้ว
อดจะไม่ไหวเดี๋ยวกระดาษต้องทิ้งในถังขยะให้ดีนะลูก อืมแควกขาดไปหมดเลย เฮ้ย อะไรลูก
ผ้าห่ม
ผ้าห่มเอ๊ะแต่ว่าหนูก็ได้ผ้าห่มแล้วนี่นานไหมแล้วหนูจะห่มหลายผืนเลยเหรอทีนี้
ช่วงนี้หนูสตาร์ทผ้าห่มวันนั้นไปร้องเพลงว่าที่เป็นจพรนะของขวัญเป็นผ้าห่ม
อ่า
จบวันที่มันผ้าห่ม
ผ้าห่มสงสัยว่ามันจะเริ่มหนาวแล้วก็เลยให้หนูได้ผ้าห่มหลายผืนนี้ได้ไปห่มไง จะได้แบบอุ่นๆ
นี่ ของตอนนั้น
ต่อด้วยของเจเจนะครับ
โลก
จะเป็นอะไรเนี่ย ข้างข้างบนกล่องเป็นอะไรลูก
ก็เป็นอย่างนี้อ่ะ
ฝ่ามือเหรอ เจเจได้มือเหรอ เปิดออกมา โอ้โห อะไรเนี่ย
รู้ไหมว่าตอนนั้นเจเจตอนที่ไปบ้านเบญจพรก็ได้นาฬิกาเหมือนกัน
ก็คือ นาฬิกา อันนี้เป็นนาฬิกาไปตั้งใช่ไหมลูก โอ้ย
แบบได้ไหม
เป็นนาฬิกานะ จะได้ไม่ตื่นสายนะ เพราะทุกวันตื่นสายทุกวันเลยแต่ยังไงนาฬิกานี้ก็ปลุกไม่ได้ยังไงก็ตื่นสายอยู่ดีนั่นแหละ
ยังไงก็ไม่ดูอ่ะ
ใช่ไหมลูก
ใช่
โอเคค่ะ นาฬิกาเขียนว่า enjoy today.